ประกาศนำจับนะฮะอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเกิดขึ้นที่นู่นนะฮะสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีป้ายประกาศนำจับชัดเจน
อืม
อืม
ติดไว้ตรงเกาะกลางถนนเลยนะฮะ ติดเอาไว้บนบริเวณที่คนเห็นได้ชัดเลยแล้วก็มีคำประกาศแล้วก็เป็นประกาศนำจับทีเดียวเนี่ยยกครอบครัวนี่ฮะ
โอ้โห
นี่ฮะ เห็นไหมทั้งสามคนนี้เลยนะฮะ
ครับ
เขียนเอาไว้บอกว่าคุณเป็นใครแสดงตัวด่วน หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนพบเจอบุคคลในภาพให้จับและนำตัวมาที่สถานีตำรวจเพื่อมารับรางวัลและประกาศนียบัตร ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์จราจรสถานีตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชนี่ฮะ
อ้าว
สามคนนี้ฮะ ที่สวมหมวกกันน็อกนี่แหละครับ
ให้จับไปรับรางวัล
นี่ wanted wanted
โอ้โห
โอ้โห
นี่ฮะ
หมายจับ
ดุเดือดดุดันไหมฮะ
ป้ายใหญ่ด้วยนะเนี่ย
เอาจริงเอาจังป้ายป้ายใหญ่เลยนะฮะ
อืม
ท่านรองผู้กำกับจราจรนะครับพันตำรวจโทสุทธินิติอัครพงศ์บอกว่าได้รับแจ้งจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะซึ่งมีนโยบายลดอุบัติเหตุและความสูญเสียในช่วงนี้นะครับแล้วก็ทางตำรวจได้สังเกตดูครอบครัวเนี่ยสามคนเนี่ย
ครับ
นะฮะไปไหนมาไหนเนี่ยสวมหมวก กันน็อกสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเลยน่ารักมาก
อืม
นะฮะ
อืม
ไปไหนเนี่ยไม่เคยเห็นครอบครัวนี้เนี่ยนะฮะคนหนึ่งคนใดไม่สวมหมวกไม่มีนะฮะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นก็แบบมันอดรนทนไม่ไหวก็เลยต้องให้ตำรวจเนี่ยนะฮะให้สายสืบเนี่ยแอบถ่ายภาพ
อืม
แอบถ่ายภาพมาแล้วก็แล้วก็มาจริงๆนะฮะแล้วก็ถ่ายภาพได้แล้วมาติดประกาศ
เออ ครับ
นำจับ
อืม
เพื่อที่จะมารับรางวัล ก็มีเกียรติบัตรเสื้อครอบครัวสวมหมวกนิรภัยบัตรลดร้านอาหารและรางวัลอื่นๆอีกมากมายให้กับสามคนนี้
โอ้โห
แหมแต่ว่า
งงไหม
แต่ว่ากลายเป็นกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลย
คือ จะมาให้รางวัลเขาเพราะเขาทำความดี
ใช่
เออ
แหม
แต่ว่าขึ้นแบบอาจจะแบบดุเดือดไปนิดนึง wanted
อืม คืออาจจะทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแบบสนใจสนใจแล้วก็อุ๊ยน่าเอาเป็นแบบอย่างเว้ย
คือคือตำรวจเขาไม่รู้ว่าสามคนนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไง
เออ
อืมอืม
คือไม่รู้นะแล้วก็ไม่รู้จักชื่อใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าเลยเพราะว่าเขาไปไหนมาไหนเขาสวมหมวกตลอด
อืมเออเออใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบคือถ้าเกิดเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยก็คงไม่มีปัญหา
อืม
อืม
แต่นี่ไม่รู้ไง คือคือให้สายสืบสะกดรอยหลายครั้งแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันสวมหมวกมาอีกแล้ว
น่าจะรู้นะเช็คจากทะเบียนรถน่าจะรู้ว่าบ้านอยู่ไหน
ไม่รู้มันไม่เห็นอ่ะมันถ่ายทีไรก็ไม่เห็นทะเบียนรถใช่ไหม เอามานะฮะครอบครัวนี้มารับรางวัลด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ
ครับ
อืมอืม
ครับ
สามคนพ่อแม่ลูกสวมหมวกหมดเลยนะฮะ
นี่ถ้าไม่อ่านรายละเอียดในป้ายนี่เห็นวอนเต้นนี่ตกใจเลย
โอ้โห ใช่อุจจาระปัสสาวะแตกเลย
ครับ
กลัว